ก็สวัสดีครับ <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเกมก็วันนี้ก็มาพามาดูเกมเกมหนึ่งครับชื่อว่าเกมDragon Ace มังกรเป็นเอดมังกร <laughs> ติดเอดDragon Ace นะครับนะในเกมในมือถือ แต่ผมเล่นใน คอมพิวเตอร์เอาโดยใช้Droid 4X ในการเล่น เกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ ส่วนเกมนี้เหรอ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวเชิงการผจญภัยแล้วก็ การหาการ์ด เพื่อมาเสริมทัพอย่างเงี้ย เห็นไหมมี dungeon มีการ์ดมีการเปิดกาชาด้วยเห็นไหม อย่างการ์ดเห็นไหมก็มีการจัด deck ก็คือเราต้องหา การ์ดดีๆอะไรแบบนี้มาใส่ในทีมการ์ด S S อะไรก็ว่า S S อะไรก็นั่นไปมาใส่ในทีมเรา ก็มีทั้งการ Evo Evo คือการพัฒนาร่างนั่นเองนะครับ แล้วกันไป เห็นไหม แต่ผมว่าการ Evo ในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันไปในทุกตัวเลย นะอุปกรณ์ในการใช้ก็แตกต่างกันไป มีการทั้งระบบ dungeon ระบบ dungeon ไม่มีออกผจญภัยคนเดียวออกผจญภัยกับเพื่อนแล้วก็ออกผจญภัยกับเพื่อนที่ใกล้ตัวโดยใช้ระบบ GPS นะครับ ระบบกาชาเหรอ กาชานี่ถ้าหากมีคุณมีเพชร กดตรงนี้ไปเลยนะเห็นไหม ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุแร่ธาตุไม้ธาตุน้ำธาตุไม้ นี่ผมแนะนำให้สุ่มแบบนี้ดีกว่าใช้40ศิลามังกร แร่สุ่ม11ใบ สุ่มได้การ์ดแร่ S ขึ้นไปทันที1ใบนะครับ ก็คือมีโอกาสได้ S แน่นอน1ใบ อย่างอันนี้ก็สุ่มการ์ดแร่แต่ไม่ได้ออกยาก ถ้าออกดีสุดก็ นั่นแหละ อันนี้ผมยังไม่ลองกันเดี๋ยวลองดูก่อน ธาตุน้ำ yes เห็นไหม แสงมันไม่ผ่าถ้าแสงผ่าแสดงว่าการ์ดแรจะออก หลักเกมนี้ก็มีทั้งการจัดอันดับเห็นไหม การจัดอันดับค่าชื่อเสียงเนี่ย มันมีทั้งระบบคอลเลสเซียมด้วย special dungeon วันนี้ผมจะมา พาลง dungeon แล้วกันเล็กๆน้อยๆผจญภัยคนเดียว ด่านนี้ไปเลย อย่างนี้ผมยังไม่ได้รับสมบัติก็ลุย เกมนี้เป็นเกมแนวเชิงโป๊กเกอร์นะครับใครที่ เป็นคอเกมคอโป๊กเกอร์อยู่แล้วก็จะเล่นเกมนี้ได้ดีนะครับว่า จำเป็นต้องลงอะไรบ้างนะ เห็นไหม คือเราไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์คนเดียวไงคือหนึ่งคนจะมีสิทธิ์ในการลงการ์ดแค่1ใบ เห็นไหมอันนี้มันออกแจ็คมาอันนี้ออก10แล้วก็ king ไป queen ace เห็นไหม straight ก็เล่นประมาณนี้แหละ เป็นเกมที่หนุกมากๆ หนุกมากๆครับเกมนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะผนึกได้ด้วย ตัวนี้ก็คือการ bet นะครับเหมือนการลงนะครับ ลงเงิน ถ้าเราชนะเราจากการสำเร็จเนี่ยก็จะได้เงินกลับมาในจำนวนที่เยอะโคตรๆ6 7 8แล้วก็ลง5ไป5 6 7 8 9นาน straight อีกแล้ว เกมนี้เป็นเกมแนวเชิงโป๊กเกอร์เกมผจญภัย ตามล่าการ์ดอะไรเยอะแยะประมาณนั้น เกมที่ต้องบอกว่าหนุกมากๆเล่นแบบเล่นแล้วเพลินอ่ะเกมเนี้ย บอสปรากฏตัว อย่างเคลฟี่ เซลฟี่ queen king ถ้าผมเป็น SS ไงแล้วก็มี skill level 3ด้วย รีบทำ damage ลดให้มันเยอะให้มันเยอะที่สุดเลย King Queen Jack Ace 10 10 นั่นเอง skill level 3เคี่ยวหมาป่าโจ๊ะ 3,500 คือหลายคนอาจจะเล่นเทพกับผมเพราะว่าผมก็เวล30เองเพิ่งเล่น <laughs> เล่นได้ไม่นาน แล้วการก็มียังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่8 8 9อ่ะ full house แล้วกัน โอ้ ได้ว่าจะ full house นะ กำ นี่ครับ ต้องแบบอันนี้มันเล่นกับ CPU ไง CPU มันก็ส้นตีน CPU <laughs> มันส้นตีนไม่ใช่หรอกไป6 7การ์ดที่ดีก็จะมี SS อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีขั้นแรขั้นเหนือกว่า SS อยู่แหละ แต่ผมสูงสุดของผมก็ SS นี่แหละ เห็นไหม ได้ทั้งเงินทั้ง EP ได้ของด้วยเห็นไหม point เงิน 40,000 เกมนี้เงินหาง่าย dungeon clear ภายในพริบตา แป๊บเดียวเลื่อนๆแป๊บเดียวเลื่อน อาจจะได้จริงๆนะ อ่ะอีกสักตาแล้วกัน เพื่อแบบคลิปจะได้ไม่ได้สั้นเกินไปนะครับก็อ่ะ อีกสักตาหนึ่งสำหรับเกม Dragon Ace ที่ผมเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เพราะเกมนี้เลยแหละ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ เล่นโป๊กเกอร์มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มาเจอเกมนี้ก็รู้สึกถูกใจขึ้นมาทันทีเลย กองทหาร Get them guy จัดการเลยพวก ลง8 7 9 10 skill ช่วยเหลือฟื้นฟู เห็นไหมแป๊บเดียวจะเลื่อนแล้วเนี่ย แล้วก็ลงเบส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 ไปเห็นไหมมีระบบเช้าด้วยนะ ลืมบอก ระบบเช้าเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะเอาเช้าอะไร ไหม ทั้งแบบโทษทีนะ อะไรต่างๆนี่แยะ สวัสดีอย่างเงี้ย เห็นไหม เรียกว่าอะไรนะ mix max เราเล่น คือการเขาเรียกว่าอะไรนะฟิวชั่น ถ้าหากมีการ์ดเหมือนกันก็จะรวมร่างกันอย่างนี้นะครับ แต่บางทีผม skill อันนี้มันอาจจะไม่แรงเท่าก็ได้นะ เนี่ยมันดูเสียเปล่าพวก ถ้ามันแบบฟิวชั่นตัว heal อ่ะ มันจะโคตรเปลืองเลย แล้วนี่มันยังไงก็ตายชัวร์ๆเรียบร้อย level up 31เห็นไหมเกมนี้เลื่อนง่ายๆแป๊บเดียวก็เลื่อน ผลมด <laughs> ผลมด4มา3ไปกัน6 7โอเค straight อยู่ นะ super fusion ไอนาลีนแห่งเพลิง โหเพิ่ม attack กับ defense อย่างละ3แต่แม่งคือบอสแม่งโจมตีแรงไง แค่นี้อาจจะไม่พอหรอกนะ 4หมาป่าพยองเดช หมาป่าพยองเดชไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นแหละครับเห็นไหม ถ้าเราลงการ์ดดีมันก็จะจัดการได้รวดเร็วอะ straight อีกแล้ว โอเค miss ซึ่ง ถ้าตายนี่ก็แบบต้องมาชุบต้องชุบด้วยนะ ผมก็อยากจะตายโชว์อยู่ อาจจะตายอยู่แหละเพราะว่า อันนี้ 9 8ว่าแม่งเลือดน้อยสุดเลย เลือดน้อยสุดด้วย แต่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ อุ้ย เห็นไหม เนื่องจาก ถ้าคืนชีพเนี่ยมันต้องใช้ศิลาเห็นไหม แต่พอไม่มีก็อย่างที่เห็นนะครับต้องออกมาเลย ค่อนข้างที่จะเซ็งเป็ด ถ้าหากการ์ดเรามันเยอะไปเราก็ขายออกทิ้งซะ การ์ด ขายการ์ด พวกการ์ดที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ การ์ดพวกขยะเนี่ย พวก skill นี่ผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อน ว่า เอา up skill ไง แต่พวกนี้ขายไปเลย ขาย เพื่อเพิ่มช่องนะครับ ถ้าการ์ดเต็มเนี่ยเราก็จะใส่การ์ดอะไรอื่นๆเข้ามาไม่ได้เลย โอเค ก็ตามนั้นแหละครับ สำหรับเกม Dragon Age ก็ไม่มีอะไรมาก เราเริ่มง่วงนอนแล้ว ระบบเพื่อน เวลาเราไปทำอะไรเนี่ยเวลาเราไป ดันเจียนแล้วเราไปผจญภัยกับเพื่อนเนี่ยก็ชวนเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นก็ถ้าหากเพื่อนเล่นเนี่ยเราก็สามารถเตือนตามไปด้วยมั้งตามได้ด้วยมั้ง หลักๆคือ เรื่องการเพิ่มพลังเลยนะสำหรับเกม Dragon Age การ์ดแต่ละการ์ด แต่ตอนนี้อัพ max แล้ว ขั้นเต็มพิกัดแล้วตอนนี้ เปลี่ยน ถ้าอัพ max แล้วเราก็จะสามารถ evo ได้ด้วย ตอนนี้ผมก็อัพ max แล้วเหมือนกัน แต่จะ evolution แต่วัตถุดิบในการ evo แม่ง ค่อนข้างที่หายากมากๆ ผมก็ไม่รู้กันว่าหาจากไหนแต่ว่าหากเราจะอัพ skill เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวที่มันมีค่าขึ้นว่า skill เงี้ย มาใส่มัน แล้ว skill ก็จะ level up เองนั่นแหละ แม้ไม่ขึ้น แล้วเราต้องใช้เยอะกว่านี้ไง ก็สำหรับ วันนี้นะครับสำหรับรายการ bkgc tv นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็จบด้วยการมาแนะนำเกม Dragon Ace นะครับ Dragon เป็น Ace ก็อยากให้ทุกคนไปเล่นเล่นกันเยอะๆนะครับก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรอก ก็เห็นเกมนี้มันหนุกดีก็เลยแนะนำให้ทุกคนเล่นด้วยนี่แหละก็นี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า